มายกมือต่อกันนะตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะสุดท้ายตั้งแต่เช้าแล้วก็บ่ายแล้วก็ไม่ได้พูดนะเมื่อวานนี้ เชิญน้องบุญค่ะวันนี้ได้ละวันนี้ได้ส่งการบ้านละ
กราบ คารวะอาจารย์หมอเขียวดร.เจเพชรกระโจนที่เคารพอย่างยิ่งกราบครูรุและพี่น้องทุกท่านค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชชาภา แซ่ลิ้ม ชื่อเล่นชื่อน้องบุญพิมภัย อายุ 13 ปี กำลังศึกษาเป็นนักเรียนวิชารามภาคสมทบ วันนี้หนูจะมาส่งการบ้านค่ะ คือ เมื่อตอนเที่ยง ของเมื่อวานไอ้กิเลสมันบอกว่า โอ๊ยขี้เกียจส่งการบ้านจังเลยแล้วหนูก็สวนมันไอ้กิเลสไปว่าถ้าแกไม่ส่งเดี๋ยวข้าจะไปส่งเองแล้วสุดท้าย ไอ้กิเลสมันก็ยอมค่ะแล้วหนูก็ไล่ไอ้กิเลสไปอยู่ห้องสีแดงแล้วหนูก็มาอยู่ห้องสีเขียวค่ะจบแล้วค่ะ
สาธุค่ะเอามาอยู่ห้องเขียวแล้วเชิญป้าออนค่ะ
อนุโมทนากับน้องบุญค่ะที่ไล่กิเลสออกไปได้นะคะแล้วก็ได้มาส่งการบ้านแม้ไม่นั้นไม่ได้ไม่งั้นอดฟังการบ้านน้องบุญเลยนะคะเนี่ย <laughs> ต่อสู้กันนานไหมคะกับกิเลสตัวนี้
ต่อสู้กันนานค่ะ
แล้วความขี้เกียจมันดีไหมลูก
ความขี้เกียจมันไม่ดีค่ะ
น้องบุญก็จัดการกับตัวขี้เกียจออกไปได้นะคะค่ะก็ได้มาส่งการบ้านคุณรู้เชงมา คุณรู้เชงจะมาเพิ่มคุณรู้เชงเป็น FC น้องบุญอยู่ป้าอ่อนก็เป็นเหมือนกันนะคะยินดีมากที่น้องบุญเอากิเลสมาส่งวันนี้ค่ะสาธุค่ะ
เราไม่ได้เป็น FC ค่ะ เราเป็นเพื่อนกัน <laughs> เรารู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนกันนะคะ เราเป็นเพื่อนกันมาหลายหลายปีแล้วนะคะ ตั้งแต่น้องบุญตัวเล็กๆค่ะ ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ค่ะ ยังมีความขี้เกียจที่ต้องล้างกันอยู่เหมือนกันนะ ค่ะ ก็ดีใจนะคะ ที่น้องบุญมาเป็นหนึ่งในผู้มีฉันทะในการส่งการบ้านนะคะ แล้วก็เป็นผู้มีฉันทะในการเข้าซูมนะคะ มาเป็นหนึ่งในสมาชิกของห้องซูมแห่งนี้เป็นประจำทุกวันค่ะ รอบนี้น้องบุญขึ้นมาด้วยไหม
รอบนี้น้องวุ้นไม่ได้ขึ้นมาค่ะโรงเรียนก็จะเปิดเทอมแล้วค่ะ
โอ้ยเด็กม.1 ค่ะ ก็นะคะ ก็ยินดีค่ะ ยังไงเราก็เจอกันทางซูมอยู่ดีนะคะ ค่ะ